กูไม่เชื่อกูเพิ่งรู้ว่าลุงกูเล่นละครเก่งขนาดนี้ เล่นแบบกูแบบว่าเล่นแบบหน้าเนียนหน้าตึงมากเอาจริง มีการหันมายิ้มกับกล้องด้วยบอกว่าเดี๋ยวกูจัดให้ นายกคนก่อนไหว้ลุงลุงให้พักลุงบอกโอเคงั้นกลับไปทำบ้านนะครับกลับไปทำบ้านนะฮะกลับไปขายบ้านเหมือนเดิมนะครับอย่ามาปากดีอะไรก็ไปพักผ่อนให้เรียบร้อยนะ นะฮะแล้วเดี๋ยวไอ้คนไหว้คนที่สองไอ้คนไหว้คนที่สองก็คือคนใส่ชุดดำนะฮะที่ยกมือมาไหว้ก็โดนเลยทีนี้ โดนเลยลุงบอกว่าไหนๆก็นอบน้อมแล้วนะครับพ่ออุตส่าห์บอกให้มาไหว้ลุงลุงก็นอบน้อมเดี๋ยวลุงจัดให้หรือลุงมอบตำแหน่งให้เลย แล้วมึงดูแล้วพี่คิดดูดินะฮะคือประชุมกันที่บ้านนะฮะจันสองล่าจันสองล่ามึงก็สู้จันโอชาไม่ได้หรอกครับ จันสองล่าจะประชุมยังไงก็แล้วแต่มึงเจอจันโอชาไปทีเดียวดอกเดียวเนี่ยมึงรู้เรื่องฮะ นะฮะจันโอชาบอกว่าไม่ได้นะฮะนะฮะคือพี่เสมเนี่ยนะครับพี่เสมเนี่ยหรือคุณชัยเกษมเนี่ยคุณชัยเกษมที่เขาขับวินอยู่ข้างบ้านผมนะฮะ นะฮะเขาก็รู้มากไงนะฮะพี่ต้องเข้าใจว่าคุณเสมเนี่ยเขาก็รู้มากนะฮะเพราะเขารู้อยู่แล้วนะฮะว่าสิ่งนะพี่เสมเนี่ยเขาก็รู้มากอยู่แล้วเพราะเขาเป็นคนที่ช่วยเหลือนะครับหมาคอกี้มาตลอดนะฮะแล้วเขาช่วยเหลือมาตั้งแต่ปี 40 แล้วนะครับโดยการที่ไม่สั่งฟ้องบ้างนู่นนี่นั่นบ้างเดี๋ยวเราค่อยมาว่าในรายละเอียดกันนะฮะเพราะนั้นเองเนี่ยนะหมาคอกี้ก็เลยคิดว่าเอาไหนๆก็มีมนทินนะฮะก็เลยดึงเอาพี่เสมขึ้นมาดีกว่าพี่เสมรู้ทันว่าจะเอากูมาชิบหายพี่เสมก็เลยบอกกูไม่เอา พอกูไม่เอาปุ๊บนะครับก็ทำไงได้ฮะดิวทุกดิวทุกอย่างก็ เชิดชูไปถึงน้องอิง แล้วผมฮาอะไรอย่างหนึ่งรู้ไหมพี่ผมฮาท่านพีรพันธ์เว้ย คือท่านพีรพันธ์แถลงข่าวบอกว่า ผมขอแถลงข่าวกับพรรคสื่อมวลชนทุกท่านนะครับคือ ผมนะฮะพีรพันธ์นะฮะสาลีอะไรวิพากษ์ทุกอย่างนะฮะ ผมและพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับก็มีจุดยืนนะฮะชัดเจนในเรื่องทางเรามีจุดยืนที่ชัดเจนที่เราอยากจะทำหน้าที่นะฮะในกระทรวงที่เรายังทำอยู่นะฮะแล้วเราก็จะทำต่อนะฮะโดยที่เรา ไม่มีความประสงค์นะฮะที่จะไปเสนอนายกอะไรนะฮะแล้วก็อยากจะบอกงี้ฮะคือตั้งแต่เรารู้ว่านะฮะคุณแพทองธารขึ้นมาเนี่ยนะฮะ ทางเราดีใจอย่างยิ่งเลยฮะ ทางเราดีใจอย่างยิ่งเลยนะฮะ พี่หนูนะฮะพี่หนูที่ขับวินอยู่อีกคันหนึ่งนะฮะ พี่หนูที่ขับวินอยู่อีกคันหนึ่งก็ยิ้มนะฮะยิ้มแล้วก็สะกิด อย่าว่าแต่พี่ดีใจเลยผมก็ดีใจ อย่าว่าแต่พี่ดีใจเลยผมก็ดีใจเอ้า ดีใจหนูดีใจทำไมอ่ะ พี่ไม่ดีใจได้ไงอ่ะพี่ตอนเนี้ยนะฮะเศรษฐกิจก็ชะลอตัว นะฮะเศรษฐกิจชะลอตัวไม่พอปัญหาหนี้ครัวเรือน 90.9% หนี้เสีย NPL 2.74% หนี้สาธารณะนะฮะ 65.7% ของ GDP หนี้ครัวเรือน17 ล้านล้าน พี่คิดว่าผมอยากจะเป็นนายกเหรอครับ เพราะนั้นมึงไม่ต้องมาผลักครับมึงต้องมาผลักครับการประชุมต่างๆครับเขาคือผลักไปอ่ะพี่กี้พี่เอาเลยนะฮะพี่กี้พี่เอาเลยเพราะว่าผมเนี่ยอุตส่าห์ไปตีกอล์ฟกับพี่แล้วผมบอกว่าพี่ ไม่ต้องดันผมนะผมสนับสนุนพี่เต็มที่นะ ที่ผมไปตีกอล์ฟกับพี่ผมบอกก่อนนะว่าผมไม่เอานะ เพราะว่าผมรักและเคารพพี่กี้มากๆเพราะนั้นอยากให้พี่กี้เนี่ยแต่งตั้งนะฮะน้องอิงขึ้นมาเลย นะฮะเดือนมิถุนายน2567นะฮะการส่งออกหดตัว 0.3% ไหนจะทุนจีนที่มาถล่มตลาดกูต้องแก้อีก ทุนจีนเข้ามานะฮะนะฮะมาดั้มราคามึงโทษลุงตู่แต่ลุงตู่สามารถคุมราคาประเทศจีนได้แต่มึงคุมไม่ได้ถ้ามึงทนไม่ไหวมึงก็ต้องยุบสภาแล้วมึงเชิญลุงตู่มา แต่ถ้าเกิดมึงยุบสภาตอนนี้มึงลุงตู่ก็ไม่มาเพราะว่าลุงตู่ก็จะให้อ่ะ นะฮะไอ้เท้งมึงขึ้นไป พี่ถ้าพี่รู้ว่าเศรษฐกิจมันจะชิบหายแล้วไม่มีใครแก้ได้พี่อยากจะขึ้นมาเป็นนายกไหมเอาผมถามจริง นี่คือเหตุผลที่ทำไมผมถึงมองการเมืองบนเศรษฐกิจไง แล้วทำไมลุงตู่ถึงต้องออกแบบรัฐธรรมนูญปี 60 เพื่อมาบล็อกการเงินโดยที่มีท่านเศรษฐพุทธมานั่งเอาไว้ทำไมผมถึงขำขนาดนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันไม่มีใครอยากเป็นนายกคนที่เขารู้ระบบรู้พวกนี้อยู่แล้วเขาไม่มีใครเป็นทักกี้ก็รู้ทักกี้มันเลยถึงกุมขมับไง